เสร็จเรียบร้อยนะครับผม F22 นะครับสเกลนะครับผม ลำนี้ไซส์64 มิลนะครับนี่นะครับเช็คการทำงาน แล้วก็ล้อเลี้ยวนะครับ คันเร่ง โอเคครับผม งานสวยมากนะครับผมงานของฟรีวิงนะครับ เดี๋ยวผม ถอดแบตเตอรี่แล้วใส่ canopy ให้ดูครบๆนะครับ อึ๊บ นี่ครับ งานเป็นแบบนี้สวยนะครับผม นี่ล้อก็สวยนะครับ เห็นครับเห็นตรงแสงหน่อย นี่ สวยมากครับตัวลำก็เบามากด้วยนะครับผม ชอบเลยสีนี้ชอบมาก rudder แข็งแรงมากนะครับเพราะว่าฐานหนา นี่ครับ ก็คือจับลำยกได้สบายนะครับ อันนี้ชุดไฟลงไว้หมดเรียบร้อยนะครับ ลองสเกลสวยงามมาก ตรงนี้เป็นร่องนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับส่งงานนะครับผม ครับผม F22 อันนี้เป็นงานสั่งเพิ่มเติมนะครับผมเจ้าของลำขอติดตั้งไจโรเพิ่มนะครับผมก็ใส่ตัว A3 Pro ให้เลยนะครับผม ก็การใช้งานก็จะอยู่ที่สวิตช์ C นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ตำแหน่งบนสุดก็คือจะเป็น gyro off นะครับ gyro off คือบินด้วยมือเรานะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นตำแหน่งที่2นะครับปุ๊บจะเป็นเทรนเนอร์เห็นไหมครับว่าไฟที่กล่องจะเปลี่ยนไป เทรนเนอร์ก็คือจะบินแล้วก็มีตัว stabilize แต่ว่าจะไม่ยอมให้เราตีลังกาควงสว่าน แล้วก็ตำแหน่งที่3คือเป็น auto level auto level จะยอมให้ตีลังกาควงสว่านได้แต่ก็ยังมี gyro ช่วย เห็นไหมครับ นี่ผมเซตทิศทางการทำงานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม โอเคครับก็ฝึกเป็น step นะครับ ถ้าต้องการแบบเทรนเนอร์ ก็สวิตช์กลางถ้าต้องการ มี gyro ด้วยแล้วก็สามแบบจะลองเล่นท่าด้วยก็สวิตช์ล่างสุดนะครับถ้าเก่งเมื่อไหร่แล้วก็ไม่ต้องสับสวิตช์ดันขึ้นไปข้างบนหมดไฟจะเป็นสีแดงอันนี้จะคุมด้วยมือตัวเองไม่มี gyro เห็นไหมครับ โอเคเรียบร้อยครับส่งงานครับผม มาเล่น RC กันครับสวัสดีครับ